กันยายน จากวันเริ่มต้นสู่วันสุดท้ายแห่งชีวิตราชการ กาลเวลาหมุนเปลี่ยนทุกสิ่งล้วนเคลื่อนตาม แต่สิ่งที่ยังคงอยู่คือ ความทรงจำระหว่างเรา ณ ที่แห่งนี้ โรงเรียนบ้านจำบอน ครูราตรีเกี่ยวบ้านหัน ข้าราชการครู วิทยฐานะชำนาญการพิเศษ เกิดเมื่อวันที่ หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสี่ ที่บ้านโป่งเกลือ ตำบลดอยลาน อำเภอเมือง จังหวัดเชียงราย เป็นบุตรของนายพรหม ขันชมพู และนางติ๊บ ขันชมพู มีพี่น้องด้วยกันทั้งหมด หก คน ครูราตรีเป็นบุตรคนที่หก ประวัติการศึกษา ครูราตรีเกี่ยวบ้านหัน จบการศึกษาระดับประถมศึกษาปีที่หก โรงเรียนบ้านโป่งเกลือ ระดับประถมศึกษาปีที่เจ็ด โรงเรียนดรุณศึกษา ระดับมัธยมศึกษาปีที่สาม โรงเรียนดำรงราษฎร์สงเคราะห์ ระดับมัธยมศึกษาปีที่ห้า โรงเรียนดำรงราษฎร์สงเคราะห์ สำเร็จการศึกษาประกาศนียบัตรการศึกษาชั้นสูง สาขาสังคมศึกษา วิทยาลัยครู เชียงราย สำเร็จการศึกษาปริญญาตรี สาขาวิชาการประถมศึกษา มหาวิทยาลัย สุโขทัยธรรมาธิราช ประวัติครอบครัว ครูราตรีเกี่ยวบ้านหัน สมรสกับนายเกียรติเกี่ยวบ้านหัน มีบุตรธิดาสามคน ประวัติรับราชการ เริ่มปฏิบัติราชการเมื่อวันที่ สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ณ โรงเรียนบ้านท่าขามไร่เดื่อสามัคคี ตำบลบ้านยาง อำเภอเกษตรสมบูรณ์ จังหวัดชัยภูมิ วันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ณ โรงเรียนบ้านทรายทอง จังหวัดเชียงราย วันที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ณ โรงเรียนบ้านก๊อ จังหวัดเชียงราย วันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ ณ โรงเรียนบ้านสันปูเลย จังหวัดเชียงราย วันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จนถึงปัจจุบัน ณ โรงเรียนบ้านจำบอน ตำบลดอยลาน อำเภอเมือง จังหวัดเชียงราย รวมระยะเวลารับราชการ สามสิบเก้า ปี สี่ เดือน คติประจำใจ นกไม่มีขน คนไม่มีความรู้ บินสู่ที่สูงไม่ได้
ครูอานนท์คำน้อย ข้าราชการครู วิทยาฐานะชำนาญการ เกิดเมื่อวันที่ สิบเก้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ บ้านจำหวาย ตำบลดอยลาน อำเภอเมือง จังหวัดเชียงราย เป็นบุตรของนายก่ำคำน้อย และนางนำคำน้อย มีจำนวนพี่น้องทั้งหมด สี่คน ครูอานนท์เป็นบุตรคนที่สอง ประวัติการศึกษา ครูอานนท์คำน้อย จบการศึกษาระดับประถมศึกษาปีที่สี่ โรงเรียนบ้านจำหวาย ประถมศึกษาปีที่เจ็ด โรงเรียนบ้านโป่งเกลือ มัธยมศึกษาปีที่สาม ระดับสี่ โรงเรียนการศึกษาผู้ใหญ่วัดป่าซาง อำเภอพาน จังหวัดเชียงราย มัธยมศึกษาปีที่ห้า โรงเรียนสุวรรณรังสฤษฎิ์วิทยาลัย จังหวัดเพชรบุรี สำเร็จการศึกษาประกาศนียบัตรการศึกษาชั้นสูง สาขาวิชาคณิตศาสตร์ วิทยาลัยครูเชียงราย สำเร็จการศึกษา ศึกษาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาคณิตศาสตร์ มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ประวัติครอบครัว พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ครูอานนท์คำน้อย สมรสกับนางลาวัลย์คำน้อย มีบุตรธิดาจำนวนสองคน ประวัติรับราชการ เริ่มปฏิบัติราชการเมื่อวันที่ สาม พฤษภาคม พุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยยี่สิบห้า ณ โรงเรียนบ้านโนนกลาง ตำบลแดนดง อำเภอสตึก จังหวัดบุรีรัมย์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ ณ โรงเรียนบ้านม่อนป่ายาง จังหวัดเชียงราย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ณ โรงเรียนบ้านห้วยแม่เลี่ยม จังหวัดเชียงราย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า โรงเรียนดอยลานพิทยา จังหวัดเชียงราย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ณ โรงเรียนบ้านไทรงาม จังหวัดเชียงราย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จนถึงปัจจุบัน ณ โรงเรียนบ้านจำบอน ตำบลดอยลาน อำเภอเมือง จังหวัดเชียงราย รวมระยะเวลารับราชการ สามสิบเก้า ปี สี่ เดือน คติประจำใจ ความเพียรพยายาม นำไปสู่ความสำเร็จ
นายประสิทธิ์คำปิน ตำแหน่งนักการภารโรง โรงเรียนบ้านจำบอน เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม ที่บ้านจำบอน ตำบลดอยลาน อำเภอเมือง จังหวัดเชียงราย เป็นบุตรของนายก้อนแก้วคำปิน และนางบัวคำปิน มีพี่น้องจำนวน สิบสอง คน นายประสิทธิ์คำปิน เป็นบุตรคนที่ห้า ประวัติการศึกษา นายประสิทธิ์คำปิน จบการศึกษาระดับประถมศึกษาปีที่สี่ โรงเรียนบ้านจำบอน และได้บวชเรียนที่วัดบ้านจำบอน จบนักธรรมชั้นเอก และจบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาปีที่หก โรงเรียนพญาเม็งราย จังหวัดเชียงราย ประวัติครอบครัว นายประสิทธิ์คำปิน สมรสกับนางวิไลคำปิน มีบุตรธิดาสองคน ประวัติการทำงาน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นายประสิทธิ์คำปิน เข้ารับตำแหน่งนักการภารโรง โรงเรียนบ้านจำบอน รวมระยะเวลาการทำงาน สิบแปด ปี แปด เดือน คติประจำใจ ทำวันนี้ให้ดีที่สุด นายประสิทธิ์คำปิน เป็นผู้ทำคุณประโยชน์ให้แก่โรงเรียนบ้านจำบอนเสมอมา เช่น การระดมทุนสร้างลานกิจกรรมหน้าเสาธง ประตูโรงเรียน ถนนคอนกรีตภายในโรงเรียน เครื่องมือ และอุปกรณ์สำหรับการเรียนการสอน รวมทั้งบริจาคทรัพย์ให้แก่โรงเรียน
บอกฉันสักคำว่าเธอทำได้อย่างไร เพราะฉันรู้สึกดีทุกครั้งที่อยู่กับเธอ ที่จริงนะตั้งแต่ที่เรานั้นรักเธอไม่คิดว่าจะรักได้มากมาย เธอรู้วิธีดูแลคนที่ห่วงใย จนฉันแปลกใจความรู้สึกที่ฉันมีเคยรักมากเท่าไร ก็ยังรักได้อีกไม่รู้ว่าเป็นได้อย่างไรตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้แม้นานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ ตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้แม้นานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอ หมดใจ อืม ให้รักเธอหมดใจ